มานะจ้านี่ทางมาทางมาก็ดีอยู่เด้อ เดี๋ยวนี่หวะ นี่ นี่ทางเขาให้ ทางเขาให้ มันต้องมีต้นแดงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นไห้หมักแดง <laughs> หมักแดงคือสื่ออ้าย จ้าบริเวณหนา หนาให้ มันสิมีกอไผ่สีทองจ้า นี่ มันเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นไว้อยู่ดอก หัว ทางนี้สิเป็น ยางใหญ่ยางใหญ่ปลูก ป้าไว้ หาหกปีแล้ว นี่ ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ารุ่นหน่อยรุ่นใหญ่ ทางเขามา ก็สิมีต้นไม้ตรงไว้เบิดอันนี้ทางนี้คือ ไอ้อีหยังเกาะ ป้ายางหน่อย ป้ายางหน่อยนี่สิแข็งแรงกว่าป้ายางใหญ่เพราะว่า ต้นไม้มัน บ่นั้นใหญ่ ใหญ่บ่ทันแห้งแห้งฝั่งทางนี้มันแห้งแห้ง ของสองข้างฝั่งนี้มันแตกต่างกันหลายแห้งนี่ยางหน่อยจ้ะ วันนี้มายางใหญ่ เบิ่งตี อยู่กลาง อยู่โนนกบูเด้ แห้งแรงเบิ่งอยู่ป่าไปใหม่เมื่อแล้วทางผุน แต่ว่าน่าจะของยังไม่เขียวๆอยู่เห็นก็ชื่นใจอยู่ เศร้าไงอยู่สมกับการอยากมาเห็นอยู่ จ้ะ นี่ละ มามาได้ แต่ว่าต้องโทรนัดก่อนนะตี เราซุ่มซีซุ่มหาบ่ได้เด้อจ้า อันนั้นเพิ่นหลาย อ่ะสิพาไปเบิ่งสวนมัน